ค่าสั่งจ้ะ ค่าสั่งก็คือข้าวโพดนี่เราจะคิดเพิ่ม10 บาทเฉพาะปูนะแต่ว่าถ้าเป็นยำข้าวโพดก็ basic หน้าร้านที่เขียนไว้เลย
อ่าฮะ ปาด
มันเหลือเด้
เลิศเลินบอเขาจะไปเทใส่กะละมังจวกกินน้ำกันเลินบอ
เทใส่ถาด
เซ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง กอล์ฟ Street Food Thailand ช่องแป๋ววราพร Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เรามาเจอร้านเด็ดร้านหนึ่ง ร้านปูสดิ้งเลยค่ะ ตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรคะ
เจ๊แหววค่ะ
พี่แจ๋วแหววนะคะ เปิดขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
5 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
5 โมงถึง3 ทุ่มนะคะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น
นี่ปูม้า
ชุด120 นะคะ
โอ้โห 120 บาทนะ
อาหาร120แบบปาดมีของสดๆเลยกำลังเติมของค่ะ ขายดีค่ะหลายจะเติมของค่ะ อันนี้สดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นยำฟรีใช่ไหมพี่ก็คือตัวละ25
ใช่ค่ะ
บาทใช่ไหมฮะ
ใช่คิดตามตัวเราจะเป็นฟรีมะม่วงให้มีแบบยำไทยกับน้ำปลาร้า สดได้ลวกได้ค่ะ
โอ้โห ดูนี่
ปูม้าปูม้า
โคตรสดอ่ะ
นี่ก็จะมียำนี่นะจะเป็นยำพวกยำรวมมิตรแล้วก็ยำมาม่าอะไรพวกนี้เนาะ
ยำฟรีลวกฟรีค่ะ
ยำฟรีลวกฟรีนะ
อ่ะฮะ แล้วก็จะมี
สั่งเลยค่ะเอาอะไรดี
40 แล้วพี่
เลือกเลย
40ใช่ไหมคะ ดูลูกค้าเข้าแล้วค่ะท่านผู้ชม
ดูว่ามือเนี่ย
ห้าคนคนละห้าตัวก็ตก 25 ตัว
เราต้องสู้เลยห้ามถอย อันนั้นได้
หมดสิหมดตัว10ตัวหนึ่ง15
3 คน แล้วก็ที่หาตัว เขาไม่ได้แบบสู่ชีวิตเด้เขาต้องเดินหน้าเด้เขาจะถอยหลังเด้
อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำ
นี่อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำอร่อยไหมคะ
ค้าประจำ
ลูกค้า
อยากตับ
<laughs>
ประจำนะ
ก็ 10 ตัว
อร่อย
โอ้โห10 ตัวเลยเหรอ
ใช
โอ้ทุก่วันวันละ10 ตัวเลยเหรอ
ประมาณนั้นเลยจ้ะเกือบจะทุกวัน
กินจุกมาก ลูกค้าตัวเล็กๆเองกินจุกมาก
<laughs>
เขามีทีมงาน
เขามีทีมงานใช่ไหม
อ๋อมีทีมงาน โอ้คิดว่ากินคนเดียวตกใจหมดเลยนะ
ทีมงานสายโซย โอ้โห นี่ก็ตัวละ25 บาทยำฟรีนะคะ
ตัวละ 25ใช่ยำไม่ฟรีเลย
นี่มีแบบปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้า
ใช่
ค่ะแล้วก็เราก็จะมีแบบมะนาวสดนะคะท่านผู้ชม
อ่า
พี่เขาใช้แบบมะนาวสดเลยมะนาวแพงเท่าไหร่ก็สู้ไหวค่ะ ไม่หวั่นค่ะต้องเอาแบบสด
ใช่
เดิมเอายังไงโทนเหมือนเดิม
ครับผม
มาดูขั้นตอนการทำของพี่เขานะคะ
คุณอาจจะจิ้มของเธอเลย
อ่า โอ้เซียนมากค่ะทำเร็วมาก
คือแบบว่าอู้ยังสิ
ดูตัว
ขึ้นล่างดิ เราก็ถามว่าขึ้นล่างไหน โอ้โห โปรโมทไปเลย ขึ้นล่างขึ้นล่าง ขึ้นล่าง
ทำเซียนมาก โอ้โห เดี๋ยวพี่ค่ะเอานะขอซูมใกล้ๆ แกะใหม่แกะใหม่แกะใหม่โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ สดมาก โอ้โห
ของเราถ้าปูไม่มีเนื้อเราก็เปลี่ยนให้
เปลี่ยนใช่
หน้างานเลย
ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะนี่นี่นี่ฉากนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คะเดี๋ยวขอใกล้ๆก่อนโอ้โห
สุดยอดมาก
โอ้ดูปู อันนี้มันตกพี่เรียงอันนี้ไหม
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
อันนี้มันตก
ไม่เป็นไรค่ะ แพ็คใหม่ก็ได้ เริ่มยำเลยไหมเดี๋ยวพี่ปรุง
โอ้โห โคตรสดอ่ะ อันนี้10ตัวเลยใช่ปะคะ
กี่ตัววันนี้10ตัวค่ะวันนี้
10โอ้โห
หยิบตัวแถมหรือยัง ยังไม่ได้นับนะนี่
10ตัวแถมหนึ่งเหรอคะ
ครับผม
โอ้โหใจดีมาก อันนี้สดมากเลยอะดูพี่เขาทำไวมากเลยนะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเราปรุง
ลูกค้าสั่งเป็นยำน้ำปลาร้าค่ะที่เรากำลังทำก็คือเป็นยำน้ำปลาร้า ยำไปเลยค่ะ
คือน้ำยำของเราเนี้ยคือเราไม่ได้ทำแบบสำเร็จมาใช่ปะคะ
ไม่ค่ะเราจะทำใหม่หม้อต่อหม้อแต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันสั่งได้ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบหวานได้หมดเลย
อ๋อใช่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 อันนี้คือจะทำแบบ
ต่อหม้อค่ะ
ต่อหม้อเลย
ใช่หนึ่งชุดต่อหม้อแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน
อือหือ
เราทำ ตามลูกค้ากินนะคะ
อือหือ เมื่อกี้ทำการลวกแล้วใช่ปะคะพี่
ใช่ค่ะลูกค้าจะสั่งเป็น
สดผสมลวก
ผสมทูโทนค่ะยำลงในหม้อเดียวกัน
อ๋อ ลวกครึ่ง
ใช
ลวกครึ่งดิบครึ่ง
ดิบครึ่ง่
ลวก5สด5ยำในหม้อเดียวกัน
อ่ะฮะ โอ้โห โอ้โหดูนี่ดูนี่ใกล้ๆค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ค่ะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆแป๊บนึงโอ้โห สดมาก ไข่เยิ้มเลยอะ
ก็ เอามันกับตัวหรอเพราะมันลวกแล้ว ไม่ต้องได้ตัวละ เพราะถ้ามีแยก แบบว่า
โอ้โหอันนี้ยำแบบปลาร้านะคะ
ใช่ค่ะยำน้ำปลาร้า
อืม น้ำลายแตกค่ะ
ต้องลองนะคะ
รั่วมากอันนี้จะเป็น มะม่วง
ใช่มะม่วงข้าวโพดจ้ะ
ข้าวโพดนี่ของเราใส่ทุกหน้าปะคะ
อะไรนะคะ
ใส่กับทุกเมนูไหม
อยู่ที่ลูกค้าสั่งจ้ะ ลูกค้าสั่งก็คือข้าวโพดนี่เราจะคิดเพิ่ม10 บาทเฉพาะปูนะแต่ว่าถ้าเป็นยำข้าวโพดก็เบสิกหน้าร้านที่เขียนไว้เลย
อ่าฮะ สดมากว่ะไอ้ข้าวโพดเนี่ยโคตรสดเลย
กินมากทุกคน
ข้าวโพดเราจะต้มเองจ้ะ
เราจะต้มเองเลยใช่ไหม
โอ้ต้มเองเลยฮะ
ใช่ค่ะต้มเองเพราะว่าบางทีเราซื้อมามันจะต้มเป็นผสม
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
เพิ่มหวานอ่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
สุก
ปูทูโทนนะคะแบบ
อ๋อทูโทน
ใช่ค่ะ ดิบครึ่งสุกครึ่งค่ะ โหพี่แกแกะกุ้งไวเออปูไวมะ
อันนี้แกะปูไว้มาก อันนี้พี่เขาจะเปลี่ยนให้นะถ้าแบบปูจะไม่สวยนะเออใช่
ใช่ไหม ปูไม่สวยแกเขาเปลี่ยนเลยใช่ปะ ทำนะพี่เนาะ
จ้ะ
เน้นคุณภาพ
เอาลูกค้าเลยค่ะลูกค้าประจำเป็นหลัก
ลูกค้าใช่ลูกค้าประ
อือหือ
เพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีอย่างว่าค่ะครั้งเดียว
จำเป็นหลัก ลูกค้าครั้งเดียวใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง สดมาก อันนี้ก็จะเป็น ภายหน้าร้านนะคะของพี่แกนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม นะคะใครสัญจรไปมานะคะ ของจังหวัดขอนแก่นก็มาแวะเวียนอุดหนุนของร้านปูสลิงได้นะคะ ตรงพิกัดของ ตลาดบึงแก่นนครนะคะเปิดขายทุกวันเลยนะคะ อันนี้
โอ้เยอะมากครับ
เริ่มปฏิบัติการแล้วป๊าดได้หลายบักคัก
โอ้โห
กินเบิดตีนี่
กะละมังหนึ่ง
ป๊
ค่ะ
เลยเนาะ
าด กินจากคนนี่
3 4 คูณ 3
3-4 คนอันนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะน่ารักเนาะโอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ ป๊าด
มันเหลือได้สิ
เลิศเลินบอเขาจะไปเทใส่กะละมังจวกกินน้ำกันเลยบอ
ที่ใส่ถาด
เซสถาดกินน้ำกันเลย ปูหูดูถุง ถุงนี้ขนาดเบอร์
10ค่ะ
10โอ้โห
เบอร์10 มีค่าเสียหายจ้า 10 25ไหม25 26 26จ้า260 บาท
260 บาท
ได้แล้ว
บาทโคตรคุ้มอ่ะ
สุดยอดเลยคุ้มมาก
โอ้
ไม่ถึง500หรอก
อืมไม่ถึง500
ป๊าด
500ก็ไปได้หลายวันนี้
ใช่
โอ้โห ซื้อถุงเนาะ
ป๊าด โอ้โห ข่อยว่ามันกระสอบอันข้าวสาร
น่าจะร้านเดียวในขอนแก่นแล้วมั้ง
เท่าเท่าตัวแม่ค้าเลย
ข่อยว่ามันกระสอบข้าวสารใหญ่คักใหญ่แน่
ตอนแรกน้องชิม5 ตัว
อือหือ
อ๋อ
น้องเปิดบินที่5 ตัว ต่อไปก็10ตัวไม่เคย
ป้า10 ตัวไม่เคยขาด แสดงว่าถูกใจร้านนี้
ใจถูกใจร้าน
ร้าน นี้รสชาติเด็ดถูกใจเลิศแน่เห็นไหมเลิศน่าขอบคุณค่ะน่ารักค่ะนี่
เลิศ
เป็นความการันตีกับ ความการันตีจากลูกค้าเมื่อกี้ลูกค้าเขาบอกว่าเปิดบิลอยู่ที่5 ตัวก่อน
อืม
พอเริ่มจาก5 ตัวชิม5 ตัวแล้วก็มาเป็น10 10 10 10 10ทุกวันน่ะ
โอ้โฮ
ดูดิ
ตอนนี้เมื่อกี้สั่งกี่ตัว20เปล่า
อ่ะ
10 ตัวใช่ไหมโอ้โฮ
10 ตัว อ่า
อืมเที่ยวก่อน 15ตัว
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็อย่างต่ำที่น้องกิน10ตัวค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วแต่รอบบางทีก็สมาชิกเยอะก็15ตัว
อืม
ตัวก็มี
เพราะเขาเป็นลูกค้าประจำไง
อะฮะ
ถ้าไม่อร่อยจริงไม่เด็ดจริงคุณไม่มีลูกค้าประจำนะ
ใช่ครับ
จริงมันเป็นรสชาติที่ถูกปากกับลูกค้านะ
อา
เออแล้วทุกถุงเบลอเธอเมื่อกี้นะคือราคาอยู่ที่260 บาทเองนะ
โอ้โฮได้เยอะมาก
อ๋อฮะ โคตรคุ้มมากเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ของแกนะคะ ท่านผู้ชมของแกเนี่ยจะใหม่สดทุกวันและทีเด็ดของทางร้านของแกคือแกจะไม่ทำน้ำจิ้มไว้นะแกจะไม่ปั่นไว้นะ
ใหม่ ใหม่สดทุกวัน อืม อือฮึ
แกจะปรุง
ปรุงใหม่
ต่อเคสต่อเคสต่อ
ทำใหม่หม้อต่อหม้อ
ต่ออ๋อต่อเคสต่อหม้อ
หม้อต่อหม้ออ่ะฮะ คือแกบอกว่ารสชาติแต่ละคนเนี่ยกินไม่เหมือนกันคือเราจะสามารถสั่งได้อ่ะฮะเราสามารถสั่งได้ว่ารสชาติแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับผม
แต่ถ้าเราแบบทำเป็น
อืม ใช่ไหมเทแล้ว
นี่นะคะถ้าใครผ่านมาเส้นนะคะ ตลาดบึงแก่นนครนะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเราก็มาอย่าลืมมาอุดหนุนแวะเวียนของพี่อะไรนะคะ
แจ๋วค่
พี่
พี่
ะ
แจ๋ว
แจ๋วพี่
อืม
ชื่อร้านยำปูสดิ้งริมบึงแก่นนคร
แจ๋ว
ยำปูสดิ้ง
ยำปูสดิ้งริมบึงแก่นนครนะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
062 ค่ะ
062ค่ะ
172
172ค่ะ
8394 ค่ะ
8394มี Facebook Page ส่วนตัว
8394นะ
ยำปูสดิ้งค่ะ
ไหมคะ
ยำปูสดิ้ง
ยำปูสดิ้งนะคะ Facebook กับเพจใช่ไหมคะค้นหาเจอเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใครโทรสั่งมาจองก่อนได้ล่วงหน้าใช่
ก็ โทรสั่งมาจองก็ได้นะคะ
มีแก๊ปมีไลน์แมน
มีแก๊ปมีไลน์แมนสะดวกสบายค่ะแล้วก็ถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกอล์ฟ
อืม กด Subscribe นะ
Street Food Thailand แป๋ววราพร Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่แป๋วขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่บ๊ายบาย